หมูที่ใช้ก็จะเป็นหมูสามชั้นนะครับหมูสามชั้นสวยงามมากวันนี้นี่นี่นะครับมันน้อยมันบางนี่โอ้แต่นี้อะไรเนี่ย มันบางอยู่ดีแหละอืมเดี๋ยวเราจะทำการหมักหมูก่อนกระเทียมพริกไทยรากผักชี น้ำตาลปี๊บ ซอสหอยนางรมนะครับ ซอสหอยนางรม สองช้อน นี่นะครับสองช้อนโต๊ะแท้ๆเลยเนี่ยเนี่ยต่อไปจะเป็นซอสปรุงรสนะครับ ซอสปรุงรสฝาเขียว ใส่ไปหนึ่งช้อน โอเค บีบีบีละลายละลาย แบบนี้ นี่นะครับบีให้น้ำตาลละลายละลายเลยอ่ะโอเคเสร็จแล้วเราก็จะใส่หมูนะครับหมูสามชั้น ใส่ ใส่ แล้วก็ขยำหมักไว้ นี่นะครับ คลุกเคล้าให้เข้าเนื้อเลย คลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับแบบว่า ทุกอนูอ่ะนี่แบบนี้เนี่ย แล้วก็ยังบีบเค้นอีกนี่ บีบเค้นแบบนี้เนี่ย บีบบีบบีบเค้นอืม อืมอืม อืมอืมนึกถึงหน้าเมียไว้อืมอืม พักหมักไว้ครึ่งชั่วโมง หมักครบเวลาก็มาย่างนะครับ ย่างด้วยเตาถ่าน ไฟอ่อนๆ นี่นะครับไฟอ่อนๆเดี๋ยวใช้ไฟแรงไฟแรงนี่ไหม้แน่นอน ไหม้แบบว่าข้างในอ่ะยังไม่สุกข้างนอกไหม้ข้างในไม่สุก นี่ครับต้องใช้ไฟอ่อนๆ เด็กๆก็วิ่งเล่นกันอยู่นะครับก็รอกิน เด็กๆนะครับเด็กๆคือคนนะครับ ไม่ใช่นู่นนะครับไม่ใช่นู่นเฮ้ยอันนู้นไม่ได้วิ่งนี่อันนู้นทำอะไรไม่รู้ชายนมทำอะไรวะ
ที่ นี่อร่อย น่ากินมาก
น่ากินมากเลยครับน่าโปตี้บอกน่ากินมากนะครับ สุกเหลืองดีแล้วนะครับก็พอเลยพอพอแล้วพอน้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มถั่วตัดใส่ถั่วตัดลงไป โขลกให้แหลก โขลกแหลกแล้วตักขึ้นมาก่อน พริกกระเทียม น้ำปลา มะนาว น้ำเชื่อม ถั่วตัด แต่ละคน ในถาดก็จะมีผักนะครับตามชอบเลยแล้วก็เส้นหมี่ที่ลวกไว้แล้ว น้ำจิ้มนะครับวางตรงกลางเลยแบบนี้ต่อไปก็จะมาหั่นหมูกันนะครับ สุกทั่วถึง นี่แบบนี้ เมี่ยงหมูย่างพร้อมบนโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับหมูย่างที่เป็นส่วนไหนก็ได้นะครับแม่แต่ที่บ้านเขาชอบกินหมูสามชั้นกันจัดให้ น้ำจิ้มตัวตัดนะครับ นี่ผักก็ตามชอบเลย เมี่ยงหมูย่างขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ เมนูนี้ก็เหมาะสำหรับงานปาร์ตี้นะครับโอ้โหโปรตี้ก็ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยนี่นี่นะครับดูปามี่นะครับเขาก็ห่อห่อแล้วก็อะไรเนี่ยใส่ใส่เส้นหมี่นะครับเส้นหมี่
เยอะมาก
ใส่ไปเยอะมากเลยนี่ครับเจนนี่ใส่นิดเดียวพออ่าปามี่บอกเอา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 หน่อยหน่อยหน่อยเจนนี่ก็จ้วงแล้วนะครับจ้วงน้ำจิ้มแล้วนี่อืออ่าดูทีละคนนะครับกล้องแปลงไหนไม่รู้นะครับเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยโอ้เจนนี่เอาหมูแปดชิ้นนะครับโอ้
เยอะไป
สองชิ้น
สองชิ้นนะอ๋อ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 เข้าปาก กวับเจนนี่เจนนี่เร็ว โอ้นินจานี่หมูกี่ชิ้นเนี่ยดูนินจาครับ นินจาหมูกี่ชิ้นเนี่ย
สามครับ
สามโอ้โหแม่เจ้าโอ้แม่เจ้า น้ำจิ้มก็จะมีความเผ็ดกลมกล่อมนะครับกุ๊บกับกุ๊บกับจากอ่าถั่วตัดนะครับอือเอาแล้วคนเสื้อแดงคนนั้นน่ะตัวเล็กๆน่ะเขากินกับอะไรครับ
หมูอย่างเดียว
หมูอย่างเดียวเลยไม่ต้องจิ้มอะไรเลยอ๋อ เอาโฟตี้บอกไปน้อยหน้าพี่นะครับว่า โอ้โหหมูเยอะจังเลยเนี่ยแกเนี่ยอืมหมูเปล่าเลยน้องกินผักด้วย ไม่คือคืออ่านี่นะดูดูดูปั๊มมี่แล้วกัน เมนูนี้ก็ต้องใช้มือนะครับเพื่อความอร่อย อ่าไม่มีช้อนส้อมนะครับ นี่ ปั๊มมี่วับ อ้าวเจนนี่ยังไงดูดน้ำแล้วสงสัยจะเผ็ดอ้าวโปเต้ก็ไม่ได้ไอ้จิ้มน้ำจิ้มอะไรเลยเนี่ยเผ็ดนี่ไปครับไปครับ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 โอ้โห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 